สวัสดีครับวันนี้ก็ผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูก่อนนะครับผมคืออาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนหลังจากที่ผมปิดลีก PVP วันที่2นะก็ผมก็สุ่มไปทีนึงแต่ว่าคลิปมันไม่อัดอะทุกคนผมก็สามารถจบมาได้นะทุกคน อ่ะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับผมก็ตอนนี้ ruby ผมครบ300แล้วนะก็เป็น ruby มาจากแพ็กเกจการ์ด Ranger นะครับผมไม่ใช่แพ็กเกจแพ็กเกจนั่นแหละทุกคนก็ ruby ครบ300ก็มาสุ่มอีกทีนึงนะครับผมอ่ะ คือครั้งที่แล้วทุกคนผมไม่ได้อัดนะคือไฟล์มันไม่ค่อยดีอะทุกคนคือแบบ อัดไม่ติดนะก็เลยไม่ได้อัดลงนะครับผมอ่ะ มารอบที่2ของเดือนนี้นะผมสำหรับ300 ruby โอ้โห ตัวแรกก็7ดาวเลยนะทุกคนยังไม่ดีเท่าไหร่นะบราวนี่นักสะสมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม มา คือเดือนนี้ผมกะไว้ว่าผมน่าจะเปิดยัน7รอบนะก็คือการันตี1ตัวทุกคนแต่ว่าไม่รู้นะผมอ่ะต้องรอดู ruby หรือว่าอะไรนิดหนึ่งนะครับผมต้องดูอะไรก่อนนะต้องดูแบบสถานการณ์ก่อนนะครับผมอ่ะ โอ้โห7ดาวรัวเลยทุกคน โอ้โหหมดเลยนะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมมาก็มีตู้นี้เนาะโอ้โห คือโคตรใจร้ายเลยอะ GM โอ้โหผมทำไงดีเนี่ยทุกคน <laughs> คือแบบสุ่มไป600แล้วนะสำหรับ ruby นะครับผม ส่วนนัตสึนี่ผมได้มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะทุกคนนี่ก็นี่นะครับผมที่ผม หา ruby มาได้300นะก็สุ่มไปแล้วเกลือทุกคน ผมว่าผมก็ต้องรอวันเขาเรียกว่าอะไรวันเสาร์นะทุกคนวันนี้เป็นวันศุกร์เดี๋ยววันคืนวันเสาร์ผมสุ่มละกัน วันนี้ก็มาสุ่ม200ก่อนนะครับผมอ่ะ ก็เล่นกระดานกบก่อนนะ มาดูว่าจะได้เหมาไหมนะทุกคน ก็เมื่อเช้าผมก็สุ่มได้ไม่ใช่สุ่มได้เขาเรียกว่าอะไรรีได้กระดานนี้นะก็มาดูกันจะได้ไหมโอ้โห ชัดเจนนะครับทุกคนเหมากระดาน <laughs> ผมว่าน่าจะต้องเหมาแหละนั่นไงชัดเจนนะเหมากระดานทุกคน ก็ เรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามานับกบดำกันนะผมมีกี่ตัว ก็เดี๋ยวนับกบดำก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดคือวันเสาร์เดี๋ยวผมมาสุ่มอีกทีแล้วกันทุกคนเนาะตอนนี้มี7ตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนวันเสาร์เลยครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ เป็นคืนวันเสาร์เวลา1 ตี 1กว่านะครับทุกคนตอนนี้รูบี้ผมมี100กว่านะผมก็ไปหามาให้มันครบ100กว่านะครับทุกคนเพราะว่า ผมจบ Master 3นะครับทุกคนก็ได้ ruby มา180 ruby คือแบบเดือนนี้ผมจบ Master 3มา2 week แล้วนะทุกคนก็คือวันแรกก็วันที่2วันเสาร์นะแล้วก็วันนี้วันที่9วันเสาร์นะครับผมมา ก็ครบ300 ruby อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาสุ่มนะตอนนี้เป็นเวลา ตี 1กว่าๆแล้วนะครับผมก็ดึกมากเลยนะ <laughs> ก็มาดูกันนะว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศมาสุ่มกลางคืนเนี่ยมันจะได้ของดีไหมนะทุกคนมาโอ้โห ไม่ได้นะครับผม โอ้โห นึกว่าจะได้ทุกคน แต่ว่าหัวแดงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอลิสขาล็อกคือแบบ เอลซ่าเป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆเลยนะทุกคน ก็นั่นแหละ อยากเอานัตสึไปแลกเลยนะทุกคน <laughs> แต่ว่านัตสึก็ดีอยู่นะทุกคน นัตสึก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม แต่ว่า คือผมต้องการเอลซ่ามากกว่า โอ้โห ไม่ได้เลยอะ โอ้โห ตื่นเลยนะ สุ่มไม่ได้นี่คือตื่นเลยนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็สุ่มไป3รอบแล้วทุกคน โอ้โห อย่างเกลือเลยนะ ไม่ได้เอลซ่าเลย โอเคนะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็คือเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะผมสำหรับคลิปสุ่มกาชานะ ก็เพิ่ง 3-4 นาทีประมาณนั่นแหละมั้ง คือผมก็อัดแค่สุ่มกาชานะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเล่น PVP กันเล็กน้อยแล้วกันเนาะทุกคน ก็หลังปิดลีกนะครับผม ก็เมื่อคืนผมจบมาร์ท3นะครับผม ก็คือ เดือนเนี้ยผมจบมาร์ท3มา2 week แล้วนะทุกคน ก็คือวันที่2กับวันที่9นะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม ผมได้นัตสึมา ผมจบมา2 week เลยอะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดผมได้เอลซ่ามา น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ตำแหน่งน่าจะ โอเคกว่านี้นะทุกคน เพราะว่าคือผมก็ยังขาด damage ธาตุไม้ไงทุกคน แล้วก็ตัวรี skill อะไรเงี้ยก็อยากได้อยู่นะ ซึ่งเอลซ่าตอบโจทย์มากเลย แต่ว่า ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมไม่ได้นะ ก็เดือนนี้เสียไป900 ruby ยังไม่เห็นหน้าเอลซ่าเลยนะ นัตสึนี่ยังดีนะผมที่สุ่มได้จาก5ใบตอนต้นเดือนนะครับผม ถือว่าดวงดีมากๆเลยเนาะ ก็คลิปนั้นก็โอ้โหคนดูเยอะมากเลยนะผม ก็ 20,000 กว่าวิวเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะ อ่ะ ก็มาดูกันว่าเกมนี้จะชนะไหม ก็คือผมได้นัตสึมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยกลัวตัวไม้สักเท่าไหร่แล้วนะทุกคน ก็คือพวกดัตพวกดุริยางอะไรเงี้ยผมก็สู้หมดเลยนะ ก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าหลักๆก็จะกลัวเป็นแบบชินจังอะไรเงี้ยทุกคน คือธาตุไม้ผมยังไม่ได้ครบอะไรขนาดนั้นไง เป็นแค่ตัวแท้งเนาะ ก็อาจจะเก็บชินจังยากนิดนึง ก็เลยกลัวๆหน่อยนะ พวกชินจัง หรือว่าลูเดียสอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเกิดทีมนู้นมีธาตุน้ำเยอะผมก็อาจจะต้องเลี่ยงนะทุกคน ไม่อยากจะยุ่งด้วยสักเท่าไหร่อ่ะ คือมันเก่งมากเลยนะชินจังเนี่ย ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าทีมผมอ่ะผมเจอชินจังผมไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยเลยนะ ก็นั่นแหละครับทุกคน ถ้าผมได้เอลซ่ามานะ ไล่ตบชินจังเลยทุกคน <laughs> อ่ะ ก็เกมแรกชนะไปแล้วนะครับผม ก็ชนะไปนะครับผม โอเค ก็มาต่อกันเกมที่2เลยนะ ขอรีทีมนิดนึง คือผมจะพยายามไม่ตีคนไทยนะครับทุกคน ผมจะพยายามนะ ผมพยายามเลี่ยงนะครับผม อาจจะไม่ได้ 100% เนาะ ก็จะพยายามละกัน คือบางทีก็ไม่เห็นธงหรือว่าแบบเผลอไปตีอะไรเงี้ย ไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละทุกคน ก็ผิดพลาดไปนะ แต่ผมจะพยายามละกัน พยายามแบบไม่ตีละกันเนาะทุกคน แต่ว่าช่วงไหนที่ผมดันลีกผมก็อาจจะต้องตีหน่อยนะครับ อย่างเช่นแบบ คืออย่างครั้งที่แล้วผมก็ดันไปมา2ผมก็มีตีคนไทยบ้างนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ดันลีกอะไรขนาดนั้น คือก็ไม่ได้ตีแหละทุกคน ก็พยายามเลี่ยงละกันนะเพราะว่า ก็นั่นแหละครับทุกคน <laughs> ก็ถือว่า จะชนะไหมเนี่ยทุกคนเกมนี้ มาขอพัดก่อนเลยนะ นัตสึนี่ก็ดีมากเลยนะทุกคน เอามาบัฟวิ่งให้ทีมเนาะทีมผมก็รู้สึกวิ่งเข้าตำแหน่งได้เร็วขึ้นนะเอ้ยโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยทีมนู้นจะโหดเกินไปละ โอ้โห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 อาม่าโหดมากเลยทุกคนโอ้โหโอ้โหมาขอแช่ทีมหนึ่งสัก ระยะหนึ่งแล้วกันขอแช่ทีมหนึ่ง สักแป๊บนะ โอเคโอเคทีมสองทีมสองมา โอ้ตึงมากเลยทุกคน ก็คนนี้ประธานมือโปรผมตันอาม่า ได้เป็นแผงเลยนะได้ทั้งแผงเลยทุกคนมา ก็หวังว่าจะชนะนะผมสำหรับเกมนี้ ก็สำหรับเดือนนี้นี่ผมว่า ใครที่ยังขาด damage ธาตุไม้เจ๋งๆอยู่ก็เปิดหาได้เลยนะครับผมคือแบบต้องเปิดหาเลยแหละเนาะเพราะว่า เอลซ่ามันดูดีมากเลยนะครับทุกคน ผมเห็นเอลซ่าแล้วผมนึกถึงไทกะเลยอะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะโกงแบบไทกะเหมือนยุคนั้นไหมแต่ว่าผมว่าไม่น่าถึงขั้นนั้นนะเพราะว่า ไทกะนี่คือโอ้โหยิงเข้าทุกธาตุอะทุกคนจำได้เลยนะยุคแรกๆของไทกะก็คือโกงมากเลยนะทีมไหนไม่มีไทกะก็คือร้องอะแต่ว่าเอลซ่าผมว่า อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ว่าก็น่าจะอยู่ในตัวที่แบบสูงมากเลยทุกคนก็เป็นตัวแบบระดับเก่งแบบเก่งเลยคือแบบตำนานก็ใช้กันอะผมว่า น่าจะเป็นตัว damage ธาตุไม้ยุคใหม่นะสำหรับเอลซ่านะครับผม มาเดี๋ยวขอหาทีมนิดนึงเอ้ยเจอทีมนี้เดี๋ยวโอ้ไม่เอานะชินจังโอเคเดี๋ยวผมขอรีหาทีมนิดนึงนะครับผม ก็รีหาทีมต่อสู้กันนะ มาทีมนี้เจอ ลูเดียสทุกคน ลูเดียสมาลูเดียสกับ อินุยาชะนะครับผมมา ก็น่าจะไหวอยู่นะ ผมขออย่างเดียวนะขออย่าอินุยาชะยืนแบบนานๆเขาเรียกว่าอะไรก็ขอให้เกียร์อินุยาชะไม่เก่งมากนะถ้าเกิดเกียร์แบบอินุยาชะเก่งจัดนี่คือผมอาจจะแพ้ได้นะทุกคน เพราะว่าลำพังดัตของผมตัวเดียวก็ไม่น่าจะเก็บอินุยาชะได้ดีขนาดนั้นนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันรัวๆเลยทุกคน มา ก๊อปซากุระมาเลยนะทุกคนดาวินชีนะ โอเคคูณ2ไปเลยนะ ทีม2ไปเอ้ยโดนพัด พัดกลับเลยนะพัดมาพัดกลับ นัตสึเอานัตสึโดน โดน cooldown ranger นะครับผมอ่ะยิงไปตุ้มนี่ ก็น่าจะชนะได้แล้วนะคนเอ้ยเดี๋ยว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 กดอมตะงั้นหรือ กดอมตะหรอ คูณ2ไปเลยมาก็น่าจะไหวเอ้ยอินุยาชะมันดันได้ทุกคนก็โอ้โหทุกคนอินุยาชะเก่งมากเลยนะครับผมดูดิทุกคนโอ้โหดันแบบ โอ้โหดูดิทุกคนแพ้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยอินุยาชะ โคตรเก่งเลย โอ้โห ผมอาจจะแพ้นะครับผม เฮ้ย อินุยาชะเฮ้ย เฮ้ย โดนหนืดเฮ้ย ทีมผม โอ้โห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 โดนดันเลยนะทุกคนเนี่ยผมบอกแล้วนะคือทีมผมมันแพ้ตัวธาตุน้ำนะทุกคนใครที่จะมาตีทีมผมก็ จัดธาตุน้ำหนักๆเลยนะชนะแน่นอนนะครับผม จัดชินจังจัดลูเดียสจัดอินุยาชะจัดบิวมาเลยนะทุกคนชนะทีมผมได้เลยนะ โอ้โหโอ้โหแพ้นะครับทุกคนอ่ะรีเลยละกันไม่น่ารอดนะ โอ้ผมว่าอินุยาชะเกียร์น่าจะสุดจัดเลยนะโอ้โหตกเลยทุกคนตกมาเพชร3เลยนะไม่น่าห้าวเลย เนี่ยผมว่าล่ะทุกคน ผมนี่แพ้ธาตุน้ำจริงๆเลยนะครับ โอเคมาเกมสุดท้ายกันนะครับผมอ่ะขอเล่นอีกสักทีมหนึ่งละกันทีนี้ผมจะไม่ห้าวแล้วนะทุกคน จะไม่ห้าวไปตีคนที่มีธาตุน้ำเก่งๆแล้วนะทุกคนอ่ะเกมนี้มีลูเดียสกับ จระเข้นะครับผมนะน่าจะไหวอยู่นะ คือเมื่อกี้ยูนาชะเอ้ย <laughs> เมื่อกี้อินุยาชะคือแผงฤทธิ์มากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดผมมีเอลซ่านะรู้กันนะ มาเหอะนะอินุยาชะก็ มาเลยนะต่อให้เป็นน้ำทั้งหมู่บ้านเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ห้าวมากไม่ได้นะผมก็ต้องยอมหน่อยนะ ก็ยังขาด damage ธาตุไม้ผมสำหรับทีมผมนะส่วนตำแหน่งอื่นก็น่าจะ พอใจแล้วนะครับผม damage ธาตุไม้ก็นัสึคิงนะ ธาตุแสงก็เจสสิก้านะผมตัวป่วนก็โคนี้ทันมือโปรตัวแท้งก็ดัตนะครับผม damage ไม้นิดหน่อยนะ ตัวป่วนก็เอเลนงอธาตุน้ำก็ลูเดียสนะครับผมลูเดียสกับบอสเคนะช่วยกันทำ damage เนาะ มา โอ้ผมเจออะไรเนี่ยโอ้เจอแร่หนืดนะทุกคน เจอหนืดแร่นะขอแบบอันนั้นนิดนึงอ่ะเน้นหน่อย ต้องเน้นหน่อยนะครับทุกคน ขอเน้นเจสสิก้าแสงหน่อยนะคือโดนหนืดแร่แบบโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแพ้ได้เนี่ยพัดก่อนพัดก่อน โอ้โหโอ้โหแร่ไม่พอนะโอ้โหเกมนี้ผมน่าจะแพ้นะทุกคน <laughs> จะแพ้2ตาก่อนปิดคลิปไม่ได้นะโอ้โหได้อยู่ทุกคนได้อยู่นะคือแบบ จรวดยัดหน้าไปเลยนะน่าจะชนะได้อยู่ง้อ เป็นไงทุกคนพลิกเกมด้วยจรวดนะทุกคน จรวดทีเดียวคือบึ้มทั้งหมู่บ้านนะ ก็มีประโยชน์มากเลยนะผมสำหรับจรวดนะใครที่ไม่ได้อัปเกรด ความรุนแรงของขีปนาวุธก็ไปอย่าลืมไปอัปเกรดกันนะทุกคนคือมันก็มีผล นิดหน่อยนะครับผมมีผล นิดหน่อยนะก็สามารถพลิกเกมได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็โอ้หรือว่าผมจะแพ้เนี่ยก็คือเมื่อกี้ยังดูดีอยู่เลยนะผมว่าเกียร์เขาน่าจะโคตรดีเลยแหละ เพราะว่า ผมดันไม่ได้เลยนะคือโดนอีกละอ่ะ ก็น่าจะแพ้นะครับผม โอ้โหโอ้โห คือโม้อย่างดีเลยนะว่าจะชนะ สุดท้ายก็แพ้ <laughs> ผมว่าเกียร์เขาน่าจะโคตรดีเลยทุกคน อ่ะก็เป็นไงล่ะคือแบบเพิ่งรีลีกไงทีมก็โหดเต็มเลยนะ ก็โอ้โห คือต้องถามว่าเกียร์6ดาวอยู่ไหนนะไม่ต้องถามว่าเกียร์7ดาวกี่ชิ้นนะคือสำหรับทีมนี้ต้องถามว่า ยังมีเกียร์6ดาวใช้อยู่ไหม <laughs> คือแบบ7ดาวทั้งตี้เลยโอ้โหอ่ะยอมนะ โอเคก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็มาเกลือกัน2ทีนะผม <laughs> ก็มาสุ่มกาชาเกลือกันนะตอนนี้ก็ ใกล้จะการันตีอีก4ครั้งนะไม่รู้ว่าจะถึงการันตีไหมก็ต้องรอดูก่อนนะว่าจะยังไงนะโอเคสำหรับ ID นี้ก็ ยอดรวมในการเติมตอนนี้ผมเติมไปทั้งหมด ประมาณ 3,000 กว่าแล้วนะผมสำหรับ ID นะคือแบบทั้งหมดเลยนะทุกคนไม่ใช่แค่เดือนนี้นะก็คือผมเติมแบบน้อยมากเลยทุกคนเติมเดือนหนึ่งประมาณ 200-300 หรือไม่ก็500นะทุกคนช่วงนี้ก็เติมหนักนิดนึง <laughs> แบบเดือนหนึ่งก็โหเกือบพันนะ คือผมจะพยายามเติมให้น้อยที่สุดแล้วก็จะพยายาม ดันลีกให้ได้สูงที่สุดนะมาดูกันว่างบน้อยอย่างเราเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เปิดเกียร์ทุกตัวให้ทุกคนดูเลยนะโอเคก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับน้องเอเลนนะครับผมก็มาเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ